การรับมือกับเด็กเล็กที่ไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ ที่เด็กเล็กจะรู้สึกว่าโดนพรากจากแม่ แล้วก็ไม่อยากที่จะไปโรงเรียนนะคะ แต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องไปโรงเรียนจริงๆ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ ไปรับเร็ว ให้เขาดูเข็มนาฬิกาก็ได้ว่าแม่จะมารับเวลานี้นะ ถ้าเกิดว่าถึงเวลานี้แล้วเราจะได้เจอกัน ไม่ได้บอกด้วยปากเปล่า แต่ว่าใช้วัตถุให้ลูกรู้ว่าโอเค เดี๋ยวแม่จะมารับนะคะ เด็กก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นว่าแม่ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมาเจอกันค่ะ แล้วคุณแม่นะคะ อย่าลืมก็มารับให้ตรงเวลานะคะ แล้วก็หลังจากนั้น สักพักเราก็ค่อยขยับเวลาออกไปก็ได้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญก็คือไม่มีความจำเป็นเลยค่ะ ที่จะต้องหักดิบ ไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องห้ามลูกร้องไห้ เราต้องค่อยๆปรับนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเด็กเขาจะแบบร้องไห้แค่วันเดียวนะคะ คือเด็กเล็กอะค่ะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้ในทุกๆเช้า สำหรับ ตัวแม่ส้มเองนะคะ ตอนที่น้องพิมพ์เข้าโรงเรียนครั้งแรก จะบอกเลยว่าไม่ง่ายเลย แต่เราก็พยายามให้เขาไป ในวัยที่เหมาะสม เขาร้องไห้ทั้งเทอมเลยค่ะ 1 เทอมนี่คือแบบไม่มีวันไหนที่คุณพิมพ์ไม่ร้องไห้เลยนะคะ ตอนเช้านะคะ แต่พอไปถึงคุณครูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาก็เงียบเองอะค่ะ เขาแค่แบบว่า คิดถึงแม่เนอะ ไม่อยากพรากจากแม่เท่านั้นเอง สิ่งที่คุณแม่นะคะ และทุกคนในบ้านต้องทำก็คือนิ่ง ทำทุกอย่างให้เป็นปกติ ทุกคนในบ้านต้องพูดตรงกัน มีความเห็นตรงกัน คือสิ่งสำคัญ แล้วทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกก็จะเริ่มปรับตัวได้ เวลาเช้าที่จะต้องไปโรงเรียนนะคะ แต่งตัวให้ได้ แต่งตัวให้ อุ้มได้อุ้ม แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าขู่ค่ะ ว่าแบบครูจะตีนะถ้าไม่ไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะยิ่งทำให้เด็กอะค่ะ ไม่อยากไปโรงเรียน หรือการเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่นว่าดูซิบ้านนั้นเขายังไปโรงเรียนเลยอะไรอย่างนี้ ไปโรงเรียนแต่เช้าเลย แล้วทำไมเราไม่ยอมไปเนี่ย คือแบบอย่าใช้การเปรียบเทียบหรือการขู่ในการให้เด็กรักการไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญสำหรับเด็กเล็กที่เราให้ไปโรงเรียนก็เพื่อไปมีสังคม ไปปรับตัว ไปเรียนรู้ แนะนำเลยว่าเน้นโรงเรียนที่เรียนรู้ผ่านการเล่นถ้าเลือกได้นะคะ ส่วนใครที่มีความจำเป็นไม่สามารถที่จะเลือกได้ เน้นว่าขอให้เป็นโรงเรียนที่ใกล้บ้าน และกลับมาอยู่กับพ่อแม่มาเล่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับเด็กวัยก่อน 7 ขวบ การไปโรงเรียนคือการไปเล่นค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆ วนไปจนกระทั่งเขาสามารถที่จะปรับตัวได้ ก็พยายาม ระงับอารมณ์ควบคุมอารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่เองนะคะ คุณแม่ก็อย่าไปร้องไห้ตามลูก อันนี้สำคัญเลย ถ้ายิ่งคุณแม่ร้องไห้เนี่ย ลูกก็จะยิ่งร้องไปกันใหญ่เลยนะคะ แนะนำเพิ่มเติมนะคะ คุณแม่สามารถที่จะเอาตุ๊กตานะคะ ให้น้องไปโรงเรียนด้วยได้ ตุ๊กตาก็คือของที่เป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนคุณแม่นั่นแหละค่ะ หรือว่าถ้าน้องติดเป็นพวกผ้าห่มอะไรอย่างนี้ก็เอาไปแทนได้ การพรากแม่ของเด็กแต่ละคนไม่เท่ากัน มีเอาไว้อุ่นใจกว่านะคะ ขอเพียงรอให้เขาปรับตัวได้ ก็จะได้รู้ว่าแม่มีอยู่จริงค่ะ